เปิดไม่ติดหรือ front panel ไม่ตรง
เปิดไม่ติด ไม่ขึ้นอะไรเลยบอกมันเป็นอะไรไม่รู้ เฮ้ย
เชี่ย จริง เฮ้ย เฮียน้องตาย
เอาอย่างนี้ดำดำชมพูก็มีสองครอบครัวดิ
เออมันเยอะแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยดูไม่ออกแล้ว
แต่ของเราเป็นขอบสีชัดเจนสุดแล้วนะ
โหตอนคืนก็รู้มืออะ เหมือนกันเลยตอนคืนอะ
ได้ยินคำนี้ปะลือแม่งไปเหอะเดี๋ยวมึงค่อยชุบ
โอ้ มันไม่ค่อยชุบกันอะเดี๋ยว
แล้วกูไปมีแครอท5อันตอนไหนวะเนี่ย
กิจกรรมไง
ไปเล่นในนี่มาเล่นไล่ข้าลากเข้าหัวมาเมื่อเช้า ไอ้ติ๊กสองคน
จะเยอะปะ
ได้มา5อันอะกูยิงตกรถแล้วเว้ยแต่ไม่รู้ใครยิงกูไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่มันชอบมีคนทำอย่างนี้เว้ย
มึนเลยเนี่ยกูขับรถกูจะยิงจะตกรถอยู่แล้วแม่งยิงรถกูชนรถกูอยู่เงี้ย
พวกไงพวกเยอะไงเขาพวกเยอะเรามันพวกน้อย
ไอ้พวกเยอะไอ้พวกที่มันไล่ยิงอ่ะมันชนมั่วเว้ยแล้วมันก็ยิงมั่ว
อะไรอะ มีปืนเล่าใหญ่อะ
ตอนแรกเหมือนเมื่อวานพวกกูโดนปืนกดรูทบล็อกอ่ะ ปากูก็โดนปากูโยนพิมพ์แบบโพสต์ในประเทศว่าแบบ เล่นปืนอะไรกันเอ้ยไปจับหน่อยไปจับหน่อย
เออวันนี้กูก็โดน กูโดนฮิโรชิ
กูโดน
ครับจับเลยครับ
นายบรรวันกับ X X D อ่ะ D X D S X D เขียนมัน
เดี๋ยวนับนะครับนับนะครับจับอาวุธนะครับ
อี
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเกิน เดี๋ยวนับให้ครับ3 2 1
โอ้โห
ไม่อยากตีเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโฮมเลดล้างจัด ลงมาเราไหมจบ รอแฟนฮะ
นี่อะไรวะไม้ไข่วะ
มาแล้วเจดีเกินเพื่อน
โอ้โห ฉลาดเหลือล้ำ อืม ว่าอะไรเฮีย
ผมครับ
ครับ
เอดีผมเกินเฮีย
โอ้ยจบเลยอย่างนี้
ผมไม่ได้ผมกำลังจะทิ้ง
จบนะ โอ้ยผมเหงาเลยอ่ะไม่มีใครมา
เอาให้
ของครับ
ผมทิ้งไป 14 อันแล้วเมื่อกี้ผมมีเกินเยอะจัด ทำไมเฮียเหลือคนเดียวอ่ะ อ้าว ผมเรียกเฮียไม่งอมเหรออย่างเงี้ยเล่นคนเดียว
เต้
แล้วเอดีกูมาจากไหนเยอะแยะวะ
โอ้ยมันจะมาจากไหนได้ไงเมื่อคืนมึงทำอะไรอ่ะ ต้องดูอ่ะเมื่อคืนมึงทำอะไรอ่ะ
ก็มันไม่ได้ที่อะไรเกี่ยวกับไอเอดีเลยนะเว้ย
อืม
กูเพิ่งเล่นไปเมื่อตอนเช้าเช้า
นั่นแหละตอนเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ได้กิจกรรมอะไรเลยนะ
ใช่เหรอจะแล้วมันจะไม่เกินได้ไงมันต้องไปโดนกดหน่อยอ่ะ
เออ ถ้าไม่ถ้ากูรู้ว่ามันถ้ามันเกินกูก็ออกนานแล้วดิ กูยังงงอยู่เลยตอนที่กูจะชุบมึงอะมันเกินได้ไงวะกูไม่ได้ทำอะไรเลย เข้ามาแม่งเอดี36 อันนี่เหี้ยกูงงเลย
แล้วมึงอะไปเปิดแพ็ก20เดิมเดิมมึงอะมีอยู่16
กูไปกดเปิดตอนไหนวะ
ไม่รู้อะ
เย่เขาลำจัดเขาลำจัด
มามามา
กูโคตรสวยอะแบบ
จริงวันนี้ก็สวยเหมือนกันวะ
บอร์ดที่กูเพิ่งซื้อมาเปิดไม่ติด
โอ้โหเคมดิเคมดิแบบ
เคพวกนี้ไอ้ที่พวกแทนที่กูจะได้คอมใช้วันนี้แม่ง
อ๋อ พอดี เปิดไม่ติดหรือ front panel ไม่ตรง
เปิดไม่ติด ไม่ขึ้นอะไรเลยบอกมันเป็นอะไรไม่รู้ เฮ้ย
เชีย ของครับ
ได้ไงวะ
คนไงไม่มี จำนวนเขาจำนวนเราดิ
เออเจ๊บัวมารับหน่อย
อะไรตรงไหนอ่ะ
แลนฟ้าแลนฟ้า
มึงดูแลเขามึงดู